ติดอยู่วะ
อยู่
อุ้ยใหญ่อยู่
ปลาหมอหรือปลาอะไร
หมอ
ปลาหมอ ปลาหมอหมอ
ใหญ่อยู่นะ
อ๋อแต้มแรกครับ ปลาหมอครับ ใสสวยๆ ทีนี้นี่อะไรวะจิ้งหรีด อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เพิ่งคันเดียวเลยนะกินคันนี้คันเดียวเลย
เออ
เพิ่งตีมาด้วยแต่ใช้จิ้งหรีดไม่รู้ปลาอะไรวะ น่าจะเป็นปลาดุกหรือเปล่า
ไม่ใช่หมออ่ะ
ไม่ใช่อ่ะน่า จะเป็นปลาดุกเฮ้ยปลาดุกจริงอ่ะ
ไปดู
โอ้โห
หลุดนะเฮ้ยใช้ได้อยู่นะ
ไหวไม่เอ่ยคันจะเล็ก โอ้โห คุกตายมาเลย ยังไงฮะ
เฮ้ยตรงนี้ได้อยู่นะ
เอ้ย
นี่ตกตรงนั้นนานไม่ได้เลย
ครับปลาดุกครับ เฮ้ยกินแล้ว
ไหนอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ย คันเนี้ย ปรากฏใช่ไหม
กดลงเบ็ดเลย
แต้มสองแล้ว ไม่รู้คันนี้ผมตี อะไรลงไป มันมีไส้เดือน
กินคันเดียวเลยเว้ย
เออ
ทำเล่นที่โล่งๆนี่อย่ามองข้ามมัน <laughs>
สมังคันเล็กซะด้วย เอาอีกเอาอีก
ถือว่าโอเคอยู่นะ เหมือนเมื่อวานเนี้ย
เออ
นั่งหลับเลย
จุ๋ม
เลือกที่เก่าเวลาเดิม
ไม่เราเห็นทุ่นขยับดู เอ้ยคันนี้กี้มัน คันนี้ก็จิ้งหรีดนะเนี่ย เสียงเรา ใกล้จะไปแล้วมั้ง นี่ไงจิ้งหรีด ฝนตกไหมวะ
ตรงเม็ดปล่อย นี่เอาไก่นี่เหรอตกนี้แหละกินดีหายเลย
ไอ้
เอ้ยคันนี้อยู่แรกแต่มันไปข้ามปีคันนี้ได้ไงวะ
เออมันก็จิ้งหรีดเหมือนกัน
ไอ้ดุกมั่งนะ
ตับตับเลยเว้ย
คุบดีนะ
เออ ยังไงคะนู้น เงียบเงียบ
เนี่ย ได้เดินดับ
เออเฮ้ยแต่ต้นเดือนไส้เดือนดำมันขาวกว่าไส้เดือนแดง ไส้เดือนแดงมันเปาะ ฝนลงเม็ดตัวเว้ย
ใจเย็น ก็มาถึงมันเงียบเลยวะข้างล่างมั่ง ของเขาเดี๋ยวกินเดี๋ยวกิน
มาอะไรวะ
ติดนะ
ได้ ปลาดุกมั้ง
ไปดูไปดู
เฮ้ย เว้ยได้ที่สองปลาดุก นี่ สายสวยๆ ครับผม ได้ที่สามแล้วครับ เหลืองอ๋อยเลย ติดเหม็นด้วย ลงไม่ปล่อยบ่อยอย่างเดียว เนี่ย บอกไส้เดือนไม่ได้ผลเอาเหมือนกันเว้ย
ว่าโอเคอยู่นะ
เออ
ไอ้ที่ตรงนู้นแม่งเงียบหน่อย
อีกแล้วมั้ง
โดนเดี๋ยวกินนะ
ไม่รู้ โดนหรือกินเดี๋ยวก็รู้ เลยอ่ะทางโน้น
ได้รอมันแห้งค่อยเปลี่ยนไปโยนตรงนี้
มันใกล้กันตีทุ่นของอันนั้นมันใกล้กันไป
มันก็คิดเนี่ย
เออ
แปลงตรงนู้นอ่ะมุมนั้นอ่ะโล่งๆอ่ะ
อืม ไม่สมังไหนคันเนี่ย กินหน้าอยู่ที่หาย
กินเบ็ดทับร่วงเมื่อกี้นะ <laughs> กินเบ็ดทับร่วงเลย
ฮะ อืม
แต่ไม่โดน
เนี่ยตุบตับตุบตับหมด
มันขึ้นดีมากเลยนะ
อืม ไอเดือนก็เกี่ยวอย่างดี เย็นลงเรื่อยแล้วเว้ย
สงสัยพรุ่งนี้ค่อยมาแก้ตัวใหม่มันเริ่มเย็น
<laughs> แบบ แป๊บเดียวเงียบไปเลย
แล้วหมดเวลากินมาแล้วมั้งเนี่ย
อืม โอ้
พรุ่งนี้ว่าจะเอาแมลงสาบมาลองตกดู
อืม
ไม่รู้มันจะกินหรือเปล่า ถ้าเดินดำฉุดๆมันไม่กินเลยมันใส่มันคงกินผู้ดีผู้ดีหน่อย
<laughs>
เอาหรือว่าวันนี้ดีแบบดีมั้ง
5 โมงแล้ว
ทำหมอเหรอ
อืม
แต่ต้องกลับแล้ว แป๊บเดียว5 โมงแล้ว
อืม โอ้แผลบเดียวเอง
เรามานี่ช้าไปหน่อยนะ
โอ้มัน เนี่ยมันฮุบดีจังเว้ย ฮุบดีเว้ยแต่ไม่กิน โอ้ย ไปไปไป
พรุ่งนี้แก้ตัวใหม่อะ
อืม แต่เราไม่ต้องแก้เราเพราะเราได้อยู่แล้ว พรุ่งนี้มาเอาใหม่ มาเอาใหม่